สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า อ่าคลิปนี้อ้นก็สิมาอัปเดตอาการน้องใบบุญเด้อพี่น้องเด้ออ้นบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเพราะอ้นก็อยู่ในโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงคลิปลงหยังเด้อพี่น้องเด้อกับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตปกติอ้นก็สิมาอัปเดตแต่เช้าพี่น้องอาการน้องใบบุญก็คือ หมอเพิ่นมาบอกมื้อเช้านี้พี่น้องหมอเพิ่นมาบอกว่า ที่แรกอะสิได้ผ่าตัดมื้อนี้แต่เพิ่นยังหาคิวให้น้องบ่ได้ก็เลยบ่ได้ผ่าเนาะพี่น้องเนาะแต่อ้นถามว่าสิเป็นการผ่าตัดใหญ่บ่อ้นถามว่า เพิ่นว่า หรือว่าสิดูดดูดดูดอันหนองออกซื่อๆ เพิ่นว่าดูดแต่มันดูดแต่มันต้องทำการมันก็ต้องได้ทำการผ่าตัดเพิ่นว่าแต่มันจะไม่ทำจะไม่ได้ทำการผ่าตัดใหญ่จะเป็นผ่าตัดเล็กๆแล้วก็ดูดหนองออก แต่ทีนี้อะ <coughs> อ้นถามว่าอันที่เป็นเนี่ยมันเป็นอิหยังเนาะเพิ่นว่ามันเป็นก้อนเนื้อเพิ่นว่ามันเป็นก้อนเนื้อก้อนใหญ่มันใหญ่เพิ่นว่านี่แหละแล้วมันแกมหนองมันมีหนองนำแล้วพอที่นี่น่ะเพิ่นว่า ถ้าจะไม่เอาออกน่ะคือไม่ได้มันต้องเอาออกเพิ่นว่า มันใหญ่อยู่นะเพิ่นว่าประมาณห้าเซนเนาะเพิ่นว่า น่าจะตรง กกขาโต้นบ่ ในทางหลังๆนี่แหละแต่อยู่ในอันก้นประมาณนี้ คันคอพี่น้องไอ้อ้นก็ได้ เพิ่นว่ามันต้องเอาออกนะถ้าเอาถ้าไม่เอาออกนะคือไม่ได้ต้องเอาออกเพิ่นว่าแล้วพอที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นว่าอิหยัง น้องน่ะมันมีอาการที่แบบว่าติดเชื้อตลอดเนาะเวลาต้องใส่ยาฆ่าเชื้อให้น้องหั้นตลอดมันมีการติดเชื้อติดหยัง แล้วพอที่นี่น่ะถ้าถ้าบ่เอาอันตัวนี้ออกน่ะก็คือสิแบบว่า บ่รู้ว่าน้องน่ะเป็นหยังเนาะเพราะว่า เพราะเพราะว่าหมอเองก็ยังบ่รู้ว่าน้องอะเป็นหยัง มันยังอันวินิจฉัยยังไม่ได้เพิ่นว่ายังตรวจยังไม่เจอยังไม่รู้ว่าน้องน่ะเป็น เชื้ออะไรเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียเพิ่นว่าอย่างนี้ แล้วคือเราต้องดูดตัวนี้ออกแล้วเอาเชื้อตัวนี้น่ะไปตรวจเพิ่นว่านี่แหละเอาเชื้อตัวนี้ไปตรวจว่าน้องน่ะเป็นเชื้ออะไรกันกันแน่เพิ่นว่าจั่งซี้แหละ คือ คันสิรู้ว่าน้องน่ะติดเชื้อหยังก็คือสิรู้ตอนนี้แหละพี่น้องสิรู้ตอนนั้น น้องทำการผ่านี่แหละผ่าตัดนี่แหละ ทำการผ่าตัด แล้วก็สิได้รู้ว่าน้องน่ะติดเชื้ออะไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าพรุ่งนี้เพิ่นก็มาบอกให้น้องหั้น เที่ยงคืนห้ามห้ามให้น้องอะกินน้ำกินนมกินอะไรคือเที่ยงคืนแล้วห้ามห้ามเลยไม่ให้น้องกินเลยเพิ่นว่าให้งดเลย เพิ่นว่าจั่งซี้มื้อเช้านี้เพิ่นมาบอกว่า ยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ผ่าตัดเนาะ สิเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อใดมื้อหนึ่งก็บ่รู้เพิ่นว่าเพราะว่ายังหาคิวให้น้องบ่ได้ตอนเช้าเนาะเพิ่นมาบอกหั้นนะพี่น้องตอนเช้า แล้วอ้นก็ได้ถามกันอันเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละอ้นก็ถามว่าสิได้หมดหลายบ่เพิ่นว่าตอนเช้านะอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายน่ะสิหมดเท่าใดอ้นถามหั้นนะอ้นถามหมอเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้คำตอบบ่ได้เนาะพี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้คำตอบบ่ได้เพิ่นว่าให้คำตอบบ่ได้เดี๋ยวอันแต่ว่าเพิ่นหั้นสิถามมันอ่าถามให้เพิ่นน่ะสิถามให้เดี๋ยวสิเช็กให้ว่าหมดหลายหมดน้อยเท่าใดเนาะเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าการที่หมอจะทำนี่อ่าเงินเราสิเหลือบ่หรือว่าเงินเราสิพอบ่แบบนี้นะก็จึงอยากรู้พี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นมาบอกวันแรกนี่แหละคือเพิ่นมาบอกวันแรกนี่คือน้องนั้นได้คิวแล้วพรุ่งนี้ทางเบิ่งอีกพรุ่งนี้พอพอเพิ่นเว้าเมื่อวานนี่เว้ามื้อนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ยังหาคิวให้น้องบ่ได้เพิ่นก็เลยว่ายังบ่ฮู้ว่ามื้อใดบัดนี้เพิ่นมาบอกตอนแลงนี้เพิ่นว่าพรุ่งนี้แล้วก็บอกน้องน่าน้องหั้นน่าจะได้น่าจะได้อ่าผ่าตัดอีหลีหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นบอกให้เนาะเพิ่นมาบอกว่าให้เที่ยงคืนไปห้ามยายให้เอานมให้หลานกินหรือน้ำเพราะว่าเขาจะอ่าใส่น้ำเกลือให้ความหมายของหมอคือแม่จีดนะเพิ่นก็ถามหมอเนาะถามหมอไปว่าถ้าถ้าสมมุติว่าผ่าอ่าแบบบ่ผ่าบ่หยังนี่สิมีสิทธิ์หายมันไม่ได้เพิ่นว่ามันไม่มีสิทธิ์หายแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะดีอีกความหมายน่ะคือมันคล้ายๆแบบว่ามันเป็นหนองมันอักเสบเป็นนี้นะคันเจ้าบ่เอาออกบ่ดูดออกแล้วเจ้าก็มันสิบ่ดีเลยมันจะบ่ดีเจ้าสิได้ใช้ยาฆ่าเชื้อตลอดเฮาก็เอาตามแพทย์ตามหมอเนาะเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าถ้าไม่เอาตัวนี้ออกมาแล้วน้องก็จะไม่มีสิทธิ์ว่าจะหายถึงน้องจะกลับบ้านไปถือว่าเออแบบคือคุณย่าหรือคุณป้านี่เห็นน้องเอ้ยร่าเริงน้องเนี่ยน่าจะไม่เป็นอะไรมากมายพอกลับไปยาฆ่าเชื้อก็ไม่ได้ใส่เพิ่นว่าแล้วเชื้อก็ยังมีอยู่และน้องก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วจะหนักกว่าเดิมอีกเพิ่นว่าจั่งซี้พอพอพอแบบเอายาฆ่าเชื้อใส่แบบพยาธิน่ะมันก็จะอิหยังมันจะดื้อดื้อยาดื้อหยังไปหยังประมาณนั้นเนาะหมอเพิ่นเว้านะพี่น้องเนาะแล้วคือบัดนี้เนาะอ้นละถามที่ที่จะเจาะออกนี่คือบ่ได้เกี่ยวกับหลังบ่ได้เกี่ยวกับปอดเนาะพี่น้องเนาะที่จะเอาออกนี่คือเพิ่นสิเอาออกในหว่างขาน้องให้ย่างบ่ได้ก็คือมันเป็นก้อนเนื้อมันก้อนใหญ่ประมาณห้าเซนต้องเอาออกแล้วคืออันหลังจากเฮ็ดตัวนี้แล้วเนาะเพิ่นว่าแล้วอ้นละถามเรื่องที่ว่ามีหนองในปอดน่ะมีจริงไหมมีเพิ่นว่ามีจริงอ่าในที่ปอดก็มีนะหนองน่ะมีแต่ว่าอ่ามันมันไม่เยอะอ่าเอาเอาตัวตัวตัวมันเยอะนี่ก่อนเพิ่นว่าเอาตัวนี้มันเยอะมันก้อนใหญ่เพิ่นว่าเนี่ยมันเยอะแล้วเอาตัวนี้แล้วก็ตัวในในข้างหลังนี่คือหลังจากที่น้องผ่าตัดและรักษาตัวนี้เนาะ แล้วเพิ่นสิมากวดให้เบิ่งเด้อ อันเดี๋ยวจะอัลตราซาวด์อีกหลังจากผ่าตัดตัวนี้ออกแล้วจะมาอัลตราซาวด์ที่ปอด แล้วก็ที่ตรงที่บอกว่าหลังน้องน่ะเป็นหนองเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวเคลียร์ไปเคลียร์ไปอ่าอิหยังเคลียร์ไปอัน ทีละอย่างเพิ่นว่านี่แหละ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนถ้าตัวนี้ออกมาแล้วเสร็จแล้ว รักษาแล้วก็เอาอัน เอาตรงที่ปอดเพิ่นว่าตรงที่ปอดตรงที่หลังเอาไปทีละอย่างเอาไปทีละอย่าง เพราะว่าน้องก็ยังเล็กความหมายของเพิ่นน่ะคือสิเฮ็ดอิหยังบาดเดียวมันเฮ็ดบ่ได้ต้องเอาไปทีละอย่างเอาตัวใดมันหนักกว่าตัวใดมันหลายกว่าคือมันหลายก็คือตัวอันเพิ่นสิทำการมื้ออื่นนี่เนาะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้ คือมันหนักเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอติดตามเด้อพี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่จี้ก็คือเว้าให้พี่น้องมันยังดนได้ตามที่หมอเว้านี่ยังดนเลยแหละเพราะว่าหมอเพิ่นบอกเว้าว่าถ้าน้องออกมาแล้วก็ต้องได้ใส่ยาให้น้องไปตลอดใส่ยาฆ่าเชื้อไปจนเชื้อตัวนี้มันดีมันยุบมันหาย พู้นแหละต้องเป็นเดือนๆเพิ่นว่าบัดนี้ที่นี่มันมาตัวปอดตัวหยังอีกพี่น้องคือสิแม่นเป็นเดือนๆคือเพิ่นว่าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขอขอภาวนาว่าบ่ให้มันถึงเดือนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้อ้นก็ได้ลมกับแม่ แม่ หลังจากเพิ่นว่ามันต้องได้รักษาเป็นเดือนอ้นก็เลยว่าแม่จี๊ด หรือว่าให้เฮาน่ะกลับก่อนบ่เฮาต้องกลับก่อนบ่หรือว่าแนวใดอ้นถามแม่เนาะ แม่เลาก็บ่ปากหรือว่าแนวใดเจ้าสิเอาแนวใดเจ้าสิเฮ็ดแนวใดคันสิอยู่เป็นอีกเดือนๆเหิงอีกแหละ เฮาน่ะอยากเมือ เพิ่นละก็เลยเลาก็บ่ปากบ่เว้าหยังเนาะ บ่ปากบ่เว้าหยังเลาก็นั่งซึงอยู่เลาบ่ปากว่าเออเออมึงต้องเฮ็ดแนวนั้นเด้อมึงเออมึงอยากเมือก็เมือเออคันมึงเมือกูสิเฮ็ดแนวใดนู่นนี่นั่นเลาก็บ่ปากเลาเซยเลานั่ง ซึงเนาะมื้อเช้านี้เลาก็ เลาก็ไห้แหละหลังจากหมอมาเว้าแบบ คนเฮามันเราก็อุกใจหลายอ้นอ้นก็อุกคือกันบ่มีแต่ลาวดอกอ้นก็อุกเลาก็ห่วง คือบ่าวตาถ่ำก็โทรมาว่าแม่เฮิงมื้อใดเจ้าสิได้มาเฮิงมื้อใดเจ้าสิได้มาเนาะเป็นจั่งใดแล้วใบบุญน่ะเซาแล้วบ่ดีแล้วบ่หมอเพิ่นว่าแนวใดแหน่ตาถ่ำก็โทรมาถามลูก เฮาน่ะหมู่เฮาโทรมาเฮาน่ะอยากไปเฮ็ดเวียกแล้วเฮาน่ะอยากไปเฮ็ดเวียกเฮาอยากไปหาเงินตาถ่ำว่าเฮาน่ะบ่มีเงินใช้เงินจ่ายเฮาอยากไปว่า อันเพราะว่าตอนนี้อันโชคชัยยังกินนมที่พี่ฟ้ากับเฮียซื้อให้แล้วอ้นน่ะฝากเมือเนาะ ฝากเมือ ฝากเมือให้แต่ตอนนี้ยังได้กินนมกินนั่นนมที่เฮียกับพี่ฟ้าน่ะซื้อให้อยู่ แล้วเพิ่นน่ะคิดว่าถ้านมตัวนี้หมดน่ะสิเอาเงินในไสซื้อให้ลูกเพิ่นว่าเพิ่นน่ะต้องได้ไปหาเงินไปนำกันนั่นแหละกับเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมียก็ไปพี่น้อง เมียก็ไปผัวก็ไปไปหานำกัน คือว่าไปเซกองสุนี่หาสิไกล เพราะว่าสิไปเฮ็ดนำน้าบ่าวก็คือว่ามันหมดเวียกแล้วนำน้าบ่าวหั้นนะก็เลยไปหาเฮ็ดตัวใหม่พู้นแหละจนเฒ่าเรามีเวียกมีหยังพู้นแหละเราเอิ้นไปจึงได้ไปเฮ็ดนำน้าลาวน้าบ่าวก็พี่น้องเอ้ย แล้วที่นี่น่ะเพิ่นว่าอยากไปแล้วแม่จีดน่ะโทรหาอั่นเราก็อุกใจเนาะเราก็โทรหาเอื้อปานเอื้อปานคนในบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เอื้อยพี่น้องลูกป้าเนาะเพราะว่าแม่ของเราน่ะเป็นเอื้อยของพ่อแอป้าแหวนน่ะและลูกสาวเราน่ะสิหับเลี้ยงอันหับเลี้ยงเฒ่าโชคน่ะให้เอาให้แล้วอยากให้พ่อกับแม่เพิ่นน่ะไปหาเงินบัดนี้ค่ะ น้องบอลกับไข่มุกก็อยู่นำพ่อเฒ่าไปโชคชัยก็อยู่นำเอื้อยเนาะให้เพิ่นเบิ่งให้ให้พ่อเพิ่นไปหาเงินนี่แหละ แม่จีดเราก็อยากเมื่อเราก็ห่วงหน้าห่วงหลังคิดฮอดโชคแน่เราก็คิดฮอดแฮงเราเลี้ยงมาก็ตั้งเท่าใดเดือนแล้วเนาะเพิ่นเนาะตั้งแต่เดือนปลายตั้งแต่แม่เพิ่นเสียก็เนาะแม่จีดก็เลี้ยงมาก็จนได้แปดเก้าเดือนแล้วเด้ และคือนั่นแหละพี่น้องก็สิให้พ่อกับแม่เพิ่นไปหาเงินซะให้ เอื้อยเพิ่นเอาให้เอาถ่าซับซาน้องใบบุญหายดีหายเซาอ้นก็สิพากันได้พากันกลับเนาะจักยามใดพู้นแหละพี่น้องจนดีจนเซาพู้นแหละ แล้วก็มีอัน เอฟ ซี เนาะพี่น้องตั้งแต่อ้นมาอยู่ในโรงพยาบาลนี่เนาะ ยังบ่ได้มีไผมาหาเนาะพี่น้องเนาะยังบ่มีไผมาหาได้มีแต่พี่ฟ้า กับเฮียแหละแต่ว่าแกก็มีธุระหน้าที่ของแกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กลับไปพี่ฟ้ากับเฮียเพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่ฟ้าก็ได้ เราก็ครอบครัวเราก็ แม่เพิ่นก็มีปัญหาแม่เราก็พี่น้องรถเฉี่ยว เนาะ คิดเห็นใจเราอยู่พี่ฟ้าก็เหี่ยวบ่ออกกับลาวขี้บ่ออกกับลาวก็ คิดอันเกรงใจลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราน่ะไม่เป็นไรหรอกน้องอ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เราน่ะแต่ว่ามีหยังก็โทรหาพี่นะมีอะไรก็โทรหาพี่ เราน่ะ แบบว่ามีอัปเดตอาการน้องเป็นยังไงก็โทรมาบอกพี่นะโทรมาหาพี่เรากับพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้อยู่นำแต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมาหาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นสิให้เอ่ยชื่อหรือบ่ให้เอ่ยชื่อแต่อ้นน่ะขอบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มามาเยี่ยมมายามน้องใบบุญนี่แหละในโรงพยาบาลเพิ่นก็สิเป็นคนขอนแก่นนี่แหละ เพิ่นก็ซื้อนมให้น้องนี่พี่น้องซื้อนมให้น้องใบบุญ นมมาฝากเพิ่นไปเยี่ยมแล้วลงมาแล้วเพิ่นก็บอกไปเอาน้องอ้นไปเอา นมจะซื้อนมให้น้องว่า ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกพี่น้องอันนี้ก็ขอบพระคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อที่ซื้อนมให้น้องใบบุญแล้วก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ให้คำปรึกษาหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ้นสิออกมาเว้าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ให้คำปรึกษาเรื่องค่าใช้จ่ายหยังแหละเพิ่น มีวิธีหยังของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้คำแนะนำปรึกษาเฮาแหละแต่ถามว่าเฮาดีใจบ่เฮาก็ดีใจมีผู้มาให้คำแนะนำปรึกษาเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดีใจเพิ่นมาหามาเยี่ยมมายามเฮาก็ดีใจในโรงพยาบาลเพราะว่ามีแต่อ้นอยู่กับแม่มันก็เหงาเนาะ สองแม่ลูกก็อยู่นำกันก็มองหน้ากันเบิ่งหน้ากัน มอกแมกมอกแมกอยู่ เราก็อุกอ้นก็อุกพี่น้องเอ้ยมีแต่คน คิด อุก หลายแม่จี้ก็คิดอุกใจนำ โชคชัยแหน่คิดนำใบบุญแหน่หั้นแหละจักเหิงมื้อใดสิดีสิเซาเหิงมื้อใดสิได้กลับบ้านกลับเรือนน่ะนะมันมาเหิงแล้วพี่น้องคิดไปหมดแหละเนาะ บ่บ่แม่นบ้านเมืองเฮาก็ได้ ถามว่าเพิ่นก็ดีบ่แพทย์หมอนี่ดีพี่น้องแพทย์หมออยู่นี่เพิ่นเว้าดีเว้าม่วน แพทย์หมออยู่นี่เอ้าพี่น้องอ้นก็สิได้ลาไปก่อนสิขึ้นไปหาแม่กับหลานเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มค่ำเข้าค่ำเข้าแล้วพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง